สวัสดีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับโดนัทจิ๋วค่ะนี่ ความฟู ความหนานุ่มนะคะ สูตรนี้ทำง่ายใช้แค่ตะกร้อมือเองค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe ถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ สูตรนี้นุ่มหลายวันแน่นอนค่ะ แล้วก็ในวิดีโอเปิ้ลบอกเทคนิคสำหรับทำขายด้วยนะคะ เพื่อให้นุ่มนานและแป้งเบามากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ใครมีเครื่องทำโดนัทใช้เครื่องทำโดนัท ใครไม่มีสามารถใช้ถาดหลุมทำโดนัทก็ได้นะคะนะอบในเตา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ระยะเวลาอบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วแต่เตานะคะ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เปิ้ลวอร์มเครื่องเอาไว้แล้วนะคะ นะเครื่องจะได้ร้อนๆ เพราะว่าสูตรนี้ไม่ต้องพักแป้งนะคะ นะวอร์มเครื่องแค่สิบนาที มาเลย ทำง่ายๆค่ะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ เปิ้ลทำในเหยือกนะ จะได้หยอดได้ง่ายๆนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เปิ้ลใส่น้ำตาลทรายวานิลาหนึ่งซองนะคะ เพิ่มความหอม ใครใช้น้ำตาลทรายวานิลาตัดน้ำตาลทรายออกจากสูตรด้วยนะคะ เดี๋ยวหวานเกินนะ จากนั้นนะคะคนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ น้ำมันพืชค่ะ นมรสจืดค่ะ คนค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งเค้กค่ะ ใครไม่มีแป้งเค้กใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้นะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ ผงฟูค่ะ เปิ้ลใช้แบบซองเล็กๆนะคะ จะได้สดใหม่ตลอด ผงฟูไม่มีเสื่อม จากนั้นนะคะ เพิ่มความหอมอีกขั้นด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เปิ้ลใช้แบบเข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะใส่นิดเดียว ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครใช้ธรรมดาก็ประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ เปิ้ลใช้แบบเข้มข้น เปิ้ลใส่แค่หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นคน ให้เข้ากันนะคะ จะ เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากทำขายอ่ะ สามารถใส่ เอส พี ได้นะคะ หรือ โอเวอร์เลต สักครึ่งช้อนชานะคะ เนื้อเขาก็จะเบาขึ้นนะคะ ถ้าใช้ เอส พี Overlay จะต้องใช้เครื่องตีนะคะ ใช้ตะกร้อมือไม่ได้นะ ขนมก็จะนุ่มนานขึ้น นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะ หยอดใส่ขวดบีบแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบๆนะ เขาจะได้ไม่หก หรือใครจะใช้เหยือกหยอดตรงนี้ก็ได้ เพราะเขามีที่หยอดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมอบกันเลยค่ะ ตอนนี้เครื่องเปิ้ลก็ร้อนดีแล้วนะคะ ไฟขึ้น สองดวง นะคะ เปิดเครื่องค่ะ เครื่องเนี่ยเขาเป็นเทฟลอนอยู่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องทาน้ำมันทุกรอบที่ทำนะคะ หยอด สี่ห้า ครั้งแล้วก็ทารอบหนึ่งก็ได้นะคะ ทาทั้งหลุมบนหลุมล่างนะคะเปิ้ลชอบที่จะทาแล้วใช้ทิชชู่เช็ดออก นะคะ แต่เครื่องต้องร้อนก่อนนะคะ ทาแล้วเอาทิชชู่ค่ะ ทิชชู่ทำครัวเนี่ยเช็ดน้ำมันออกนะคะ ขนมจะได้สีสวยๆ จากนั้นนะคะ ก้นหลุมเปิ้ลจะหยอดอัลมอนด์เล็กๆ แผ่นๆนะคะ ใส่ไปเลยนิดๆนะคะ ใครจะใช้ช็อกโกแลตชิพลูกเกดนะคะ เป็น ผลไม้รวมก็ได้นะ จากนั้นบีบลงไปเลยค่ะ นะใส่ขวดบีบก็จะบีบง่ายเพราะว่า เครื่องเขารูเล็ก เช้าๆนะคะเปิ้ลชอบทำพวกนี้ทานนะคะ วาฟเฟิลบ้างแพนเค้กบ้างโดนัทจิ๋วบ้างนะคะโอเคเปิ้ลหยอดเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ สวยเปิ้ลชอบสีเข้มๆนะ ใครชอบสีอ่อนก็แล้วแต่นะคะ นะ ใครชอบสีเข้มสีอ่อนอันนี้แล้วแต่ชอบเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะ ก็ทำตามที่เราชอบได้เลย ใครจะไปชุบ coating ต่ออะไรก็ได้นะคะ เห็นไหมเปิ้ลเอ่อเวลาหยอดต่อเปิ้ลไม่ได้ทาน้ำมันนะมันทารอบเดียวนะ จะเห็นว่าเหยือกเนี่ยหยอดแล้วมันจะล้นง่ายกว่าใช้ ขวดซอสนะคะ เพราะว่ามันหล่นพรวดๆแต่ก็จะเร็ว
ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ